ฝันดีดี
เนาะค่ะ
ฝันเห็นนั่นล้อเก่าไหม
โอ้
ในหลวงล้อเก่า
ค่ะ
ว่าแดนสงน้ำเพิ่นนะ สงสัยแบบนี้เลขไม่เก่าอะล่ะ
อืม
จังได๋ท่านก็ย่านเลขเข้า
ค่ะ
บ่เคยฝันจังซี่เด้
อืม
ถ้าเลขกันซื้อลอตเตอรี่มาซื้อ89คือว่าล่ะได้ชุดเดียวเท่านั้นล่ะ8998
ค่ะปู่
แต่ว่ามาฝันนั่นมาฝันเมื่อวานมาก่อนนี่ล่ะมื้อสองมื้อนี่
ค่ะ
ฝันเห็นได้สรงน้ำเพิ่นมา แล้วก็
แสดงว่าฝันดีด้วยเนาะ
โอ้ดีบ่เคยฝันจังเที่ย
ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวฝันดีแท้
คือแม่มันสิเลขเขาซั่นเด้
ค่ะ
ถ้าเลขบ่เข้าก็สิ บ่เก้าเจ็ดเจ็ดกับ95สองตัวนี่ล่ะ
อืม
ครับ ผ่านมา
ถ้าเลขตามความฝันนะถ้าฝันเห็นกษัตริย์นี่มันนั่นตำราฝันมันเคยเป็นจังซั่น
ค่ะ
อืม
คือเจ็ดเจ็ดเก้าห้าสิมีอยู่สองตัวนะคิดว่าว่า อันนี้มันก็เลขคำนวณเฮาอะซั่นก็เป็นเลขคำนวณของเขา
ค่ะ
เลข ถ้าซื้อลอตเตอรี่ซื้อว่าสิซื้อตัวนี้แล้วมันบ่ได้
ค่ะ
ได้แต่ตัวนี้
โอ้ตัวกลับบ่ทันได้ได้
ได้ 89
โอ้87นี่บ่ได้อันบ่ปู่
มันบ่มันบ่นั่นเด้มันบ่ได้ไปไส <laughs> ก็เจ้ามาจึงเอานะนี่ได้ชุดเดียวนี่ตั้งใจว่าซื้อชุดนี้
โอ้บ่ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเขาเน้นนะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นได้ซื้อ89มาฝันเห็นนั่นนี่ล่ะได้สรงน้ำมัน ในหลวงรอเก่าเฮานี่
ค่ะ
เน้น87ที่87กับ89เนาะ
แม่นนี่แต่ว่าตามความฝันมันสิเป็นตัวนี้เด้
อืม อืม
79
ถ้าเห็นในหลวงว่าเป็น97ก็เป็น 95ลัทธิ
อืม
อ๋อครับ
เก่าน่ะ
ค่ะ
ถ้าฝันมันนั่นถ้าฝันแบบนี้มันจักแม่นอยู่นะ
อืม
ก็795เนาะ
แม่นเพราะว่าเลขกันเลขคำนวณเฮามันก็มีเด้นี่มันสิมี95เด้
ค่ะ
สูตรละตัวนี่
ค่ะ
สูตรอันเลขคำนวณ3สูตรนี่มันบ่ใครหลุดจักเที่ยเด้ นี่
ค่ะ
เดือนนี้ดี
อืม
ก็เลขเขาเจ้าอ่อน ที่ไปวิ่งมัน ที่เฮาอ่อนเอาโซนไห้นั่นนะ
ค่ะ
ว่า1กับ2ก็วิ่งเป็นล้าน2ล้านว่าเขาบ่ได้วิ่งเขาบ่ได้ <laughs> หานี่เขาก็แก้สูตรเอาเห็นว่านี่
ครับ
มันเข้ามานี่เห็นว่าเข้ามาหลายมาหันกับ3กับ4นี่วันนี้1กับ2นี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปบอกสูตรเนี่ยเขาจะพันชุดนึงไปเอาไปขาย
อืม
<laughs> ก็สิว่านั่นนะ ถ้ามันเดินดีก็ในนี้1กับ2เดินดีเลขตามผู้มักนั่นนะ
ค่ะ
ก็เนี่ยนี่คือสามสูตรนี้ บ่หลุด
ค่ะ
เบิ่งเอาเขียน
มีสามสูตรเท่านี้
ค่ะ
ที่มียางที่ไรมียางละโตนะ
อืม
ยางละโตอยู่สูตรละโตอยู่บนล่างนะเรียกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
จะประกอบไว้ก็มีซ้ำมีแล้วนี่ ประกอบให้นี่428แต่ที่แรกไปละแต่มือแรกออกนะ
ค่ะ
แต่ถ้าความฝันนั่นสงสัยสุดนี้เด้
สุดหนึ่ง
แม้แต่ฝันเห็นกษัตริย์ว่าเป็น95ก็เป็น97 เป็นตัวรองเขาเลย
อืม ค่ะ
แต่ความฝันนี่ตามลัทธิความฝันน่ะ
ค่ะ
ก็ได้เปลี่ยนกันเนาะ
แม้ลัทธิมันเคยเป็น
ในความฝันลัทธิ
อืม
เนี่ยคือเอาเก่าไว้รถ
ค่ะ
ลัทธิมันน่ะ
อืม
ถ้าบ่ได้บ่มีเก่า บ่ได้กินดอกงวดนี้ <laughs> จะฝันจังซี่
บ่ได้กินแท้
แม่นแต่ซื้อ7
คิดว่าเนาะ
9ไว้นี่ อุ่นใจไว้รถ
ค่ะ
บ่ได้งวดนี้หว่า
ค่ะ
แม่น
ว่าเลขเดินดีของเฮาก็9กับ8นะมันเด่นอยู่เด้
ค่ะ
นี่
เก้ากับแปดมานำกันบ่ปู
ฮะ
เก้ากับแปดมานำกันบ่ค่ะ
มันลางเทียมันก็อาจจะมาได้เด้
มานำกันได้เนาะค่ะ
แม่นการส่วนมากเป็นเลขติดไหม
เนาะ
เลขติด มาได้หรืออาจมาบ่ได้ก็แล้วแต่เพราะว่ามันเพราะว่าเลขต้นปี
จะเลขต้นปีมันเฮาบ่ทัน
อีหยังก็ อีหยังก็เกิดขึ้นได้
รู้จักทางเดินมันเนาะค่ะ
แม่น แต่เนี่ยนี่มันเฮาไล่สูตรนี่ นี่เอาสองตัวท้ายนะ7กับ8นี่ ส่วนมากกันมันไปล่างเด้7กับ8นี่มาหา7 1กับ2มา8 2มาหัน8กับ9มา8 3นี่มาหันนะ5กับ6นี่มันมา3
จ้ะ
6มันเดินทางเดินมันมาล่างเด้ว่านี่8กับ 9แต่ว่าทางเดินมันพยายามล่าง
จ้ะ หาเก้าหก แปดกับเก้าถ้ามัน
มันสิไปล่างหลายกว่าบน ถ้ามาหันมันกับ6กับไปทั้งบนทั้งล่างมันไปได้ตอนเขาไล่เบิ่งนั้นมันเป็นล่างหลายกว่าบน
จ้ะ
นี่สูตรอันใหม่ๆนี่สูตรง่ายๆนี่ มาหัน8กับ9นี่ มันเกิดระเบิดหลุดนี่เลขแค่2ตัวนี่งวดนี้มา4กับ5 4กับ5กัน
อืม
ประมาณ58 59หรือ48 49ก็เป็นไปได้แล้วเนี่ย นี่ ตัวคนที่ว่ามัก58
จ้ะ
59เพราะสูตรนี้มันก็บ่ทันได้หลุด
จ้ะ
คือแน่ๆนี่คือ3สูตรนี่มันเดินดีนี่3สูตรนี่สูตรนี้เดินดีก็มันนี่ ถ้าเดินได้หลายนั่นเปอร์เซ็นต์พร้อมที่จะหลุด
สูตรนี่เขาจักงวดละค่ะ
นี่ ถ้าเบิ่งนี่ทั้งเหลือมันนั้น1กับ2นี่เดี๋ยวนี้เฮาเรียก มีอยู่30กว่าสูตรแต่เฮาเอาสูตรอันจับ3สูตรนี้ได้อยู่นี่
อ๋อค่ะ จ้ะ
สูตรเสมือนถ้ามันตรงกันเฮาจะเป็นตัวเด่นนะ
จ้ะ
เห็นบ่นี่สูตรอันมาหัน3เนี่ย มันสิมาอย่างละตัวนะ
จ้ะ
มันกับไปได้สูตรหนึ่งงวดนี้นี่1กับ2นี่คือเฮาตัวหนึงนี่
จ้ะสองจ้ะ
1 กับ2ตัวเด่น แล้วก็นี่สูตรหนึ่งเฮานี่4กับ5ถ้าตัวที่น่าจะเปลี่ยนเพราะว่าสูตรนี้มันพ้นหลายงวด
อืม
ถ้าสูตรหลายงวดนี่ความที่จะลด ถ้าสูตรน้อยๆนี่ มันเดินอย่างที่ได้มันก็15งวด20งวดก็ได้นะลองสูตรนะ
จ้ะ
สูตรบ่ด้านนี้ก็8 9งวดมันก็ได้อยู่นะแต่ละสูตรเด้ที่เฮาเห็นมานี่
อันนี้ ปูเอาใส่จักสูตรค่ะนี่
สูตรอันนี้นะเฮานี่เอาสูตรนี้มาใส่นี่ คือทางเดือดรางวะ
จ้ะทางเดินล่างแปดกับเก้า
8กับ 9นี่เฮาสูตรนี้มันหากับ6แล้วก็6กับ7นี่ มัน7เดินดีรางมันเด่นนะ6กับ 7ย่างไว้เพราะว่าสูตรของเฮามันหลายสูตร6กับ7แล้วเฮาก็เลยมาประกอบเบิ่ง8กับ9มาใส่
จ้ะ หนูมักสูตรนี้
นั่นล่ะอันนี้มันเป็นรางนะ
ค่ะ
ตอนนี้เน้นรางหลายก็บน
เพราะของหนูมัน
ก็ นั่นล่ะ
อันนี้แล้วมันเป็นอันนี้
คือธรรมะนี่ถ้าตามความฝันนะลัทธิฝันนี่คือ97 97ถ้าซื้อได้นั่น
ค่ะ
พยายามเรียนเลย97
จ้ะจ้ะ
97เนาะปู
แม่น97กับ95นี่ล่ะ
อืม
ค่ะหนูจัดมาแล้วลอตเตอรี่ก็ดี
9 9 5 5 9นี่เป็นไปได้เพราะว่า ถ้ามันมาบนอาจเป็น59 58ได้เด้59 58 48 49
จ้ะแม่น อันนี้มานำกันได้บ่ปู่
มัน
เป็นจั่งซี้
ได้เพราะว่ามันสิสูละตัวไหมมาหันมัน
แล้วก็
เดี๋ยวจะว่าพังนะนี่มาหัน
จ้ะ
พยายามเบิ่งอันนี้นี่สูตรนี้นี่3กับ4นะ
จ้ะ
3กับ4ในสูตรนี้เนี่ย8กับ9นี่ถ้า3กับ4มันก็ได้อันนี่3กับ4นี่ อันนี้ก็8 9มาตัวนึง
จ้ะ
3กับ4มาตัวนึงมาใช้สูตรนี้เนี่ย5กับ6นี่มันสิได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเอา5กับ6ไปใส่เนี่ย
จ้ะ
มันสิได้ฮอดถ้ามาใส่สูตรนี้มันสิได้36ถ้าไปใส่สูตรอันนี่8กับ9นี่มันสิได้68นี่ถ้าสูตรนี้
อืม
วันนี้เราเลยเอาสูตรนี้
จ้ะ
มาจับใส่สูตรนี้แล้วก็3สูตรนะใส่กันนะไปได้ทั้งหมดทั้งล่างใส่สูตรนี้
อืม
นี่ มันไปได้เบิด
ก็เลยสิเป็น18ก็ได้15ก็ได้
แมน
95ก็ได้
แมนยางละตัวตานี่ปูตัด
95 85หรือว่า78 98จั่งซี้ก็ได้แม่นบ่คะแล้วก็ 79จั่งซี้สามสูตร
แมน ได้ ตอนนี้เนี่ยนี่ก็มักตัวนี้นะปูนี่มัก
จ้ะ
พอมันประกอบไปที่แรกแล้ว
อืม
คือ428ถ้าความฝันมัน ตัวที่น่าจะเป็นเนี่ยคือ58 59นี่แหละ
อืม
นี่58 59นี่
ค่ะ
ที่ว่าน่าจะเป็น เอาละความฝันมาเนี่ยนะอันนี้เขาประกอบไปลำเทียมก็ ว่าใครถูกต่อหัน นักหน่อยหน่อยนะสิลดนะเจ้าละสูตรนี่แล้วก็บ่กล้าลด
ค่ะ
เพราะอันสองสูตรพร้อมกัน ย่านลดก็ลดสูตรหนึ่งแล้วนี่
ค่ะ
ก็คิดว่าบ่น่าจะลด
อืม
นี่เรียกให้ผู้ใด มีสามสูตรนี่พยายามอุ่นใจได้รอดนี่ถ้าบ่มีสามมันสูตรนี้บ่ได้กินดอกเงินน่ะ
ค่ะ
เพราะทั้งเดือนมันก็เดินดีเยอะนะเห็นป่ะเนี่ย มันมา8กับ9มันก็ เข้า68มาบนอันนี้4กับ5แต่สูตรนี้เขาว่าได้ นั่งไปว่าสูตรได้เป็นล่างเป็นบนนะเลขสามสูตรนี่เขาอ่อนที่ท่านเดินดีนี่เขามาลงเลขสามสูตรนี่
ค่ะ แล้วบัดนี้เลขตารางเขาก็ยังจับไว้คือเก่าบ่ปู่
ฮะ แต่ล่างมันเดี๋ยวนี้มันบ่คือว่าต้นปีบ่ทันได้นั่นไปได้นะคืออัน้
โอ
กำลังสิเปลี่ยนนั่นอยู่ลัทธิตะวันเนี่ยมันคือบนบ่ทันหลุดเด้ตารางเขานี่
เอ้ย
มันสิเข้าตัวตารางใช่ไหมเป็นบนแต่กี้มันสิเข้า
เลขตาราง
ประกอบคู่เขาประกอบให้
วันที่10
มันหน่อยนักหน่อยนะสิรถนะเอามามันปลายปีมันรถนี่ว่านี่รถมันก็ยังมีมันแปดอยู่เด้ส่วนกับแปดมันเป็นตัวต้นอันนี้ก็2 3 5มันก็เข้าต้น นี่เขาประกอบบ่ถึก นี่ประกอบมานี่ ถ้านี่เนี่ยนี่คือ2 3 4นี่ติดบน
อันนี้สำหรับวันนี้เนาะครับนะ
แม่นงวดจะมา
17
ตอนเขาประกอบ เดี๋ยวมันบ่เข้าแต่มันนั่นเลขเก็บมันจะเข้าอยู่นี่เห็นป่ะมันเข้าตัวคู่ต้นอันนี้ให้เป็นบน
อ๋อหมายถึงตัวนี้ประมาณนี้แม่นบ่ปู่ ตัวนั้น
เขาก็จับใส่ตารางเขาพร้อมตารางมันคนละสูตรบ่ล่างกับตาราง
ให้ล่างมาสามตัวมันยังบ่428 195นี่บ่ เดี๋ยวไต่ลงมานี่
แม่นอันนี้คนละสูตรเด้เขาจับอันนี้เขาจับสูตรใส่กัน
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
แม่นตา
แต่ว่ามันมาตรงกับในตาราง
แม่นมันแต่ในตารางซื่อ
จ้ะ
แต่ตารางเนี่ยมันก็คือ สามตัวมันจะมาบนนี่ บนรถที่มันหันมาแปดมา
ค่ะ
มาแปดก็ออก68อันนี้สามก็ออก35 235มันเข้าคู่ต้น
จ้ะมันขอบคุณ
แต่ที่เขาเฮ็ดไว้เขาสิแก้ไปอยู่ตลอดมันเข้าอยู่ตลอดเด้อันนี้ก็เข้า37อันนี้ก็61อันนี้เขาย่างตัวนี้ก็รุดนี่ตาเลขคือเลขเก็บมันบ่ค่อยหลุดถ้าหลุดงวดนึงงวดนู้นมาเขาสิแก้ได้เลยนะ
จ้ะ
สิแก้เขามานี่คือเขา
38 จ้ะ
38 แม่นเต็มๆถ้าได้หลุดงวดนึงนี่สิ เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนหยังนะต่อตารางมัน คือเขาเอาสามตัวอย่างนี่ สามตัวนี่ ของทีต่อหาสูตรที่มาใส่นะที่มาประกอบต่างหาก ไปเป็นตารางนี่คือว่ามันเขาบ่ทันได้อัน การันตีปานใด
งวดหน้าที่สิมันสิอยู่คงที่เนาะปู่เนาะ
แม่น แม่นคงที่หัวหน้ามัน
เพราะงวดหน้ามันเลขออกปกติ
คือว่าถ้ามันรุนแล้วนั่นถ้ามันออกตรงมือหรือจังไดนี่ก็จะสามารถแก้สูตรได้นะ
ค่ะ
อยู่ทั้งเดือนมันก็ คือแน่ๆเนี่ย6กับ7นี่ตามสูตรมันล่างนี่คืออย่างรถ
ค่ะ
ตัวใส่คือบักเก้าเดียวบักเก้ากับ8เขาบอกไว้มี4คู่นี่ นี่4คู่นี่ ล่างนี่ ที่ว่า น่า จะมีให้เห็นเลยนี่
สี่คู่นี้เนาะ
แม่นเพราะว่าเขาตามสูตรมันก็มีสูตรดีๆเด้
อืม
สูตรนี้ก็บ่ทันได้หลุดสูตรนี้ก็บ่หลุด เขาก็เลยประกอบใส่ล่างมันก็ได้เรียกแค่4คู่นี่ คือบัก8ธรรมดา86 87บัก86มันออกแล้วมาเฮาเลยมาเปลี่ยนเป็น 89 89แทน
จ้า จ้ะ
คือนี่เนี่ยนี่ตัวเฮาที่เฮาคำนวณนี่คือมัน87
จังแถวนั้นนี่ครับ ช่วง
ใช่
ช่วงบนลงมาเนี่ย
อันแถวบนนี่
ครับ
แถวบนนี่มัน นี่เฮาเอาสูตรนี่
ตัดจากลงมา
แม่น คือเอาสูตรละโตนะสูตรละโต มา28 29 18 19ก็ได้แล้วก็48 49 58 59หรืออาจมา25 15 24 25ไปได้คือสูตรละตัวเนี่ย
ก็เลย ก็เลยมากบซุ้มนี่ไว้
แม่น คือประกอบได้ซ้ำนี้นี่คือตามนั้นไปถ้าเขาประกอบหลายมันก็สิหลายตัว
อืม
คือเอาชุดเดียวแล้วนี่4 2 8ตัวเดียว
อันที่ปูขีดไว้นี่ เด่นบ่คะเด่นหกเด่นเจ็ดบ่
อันคิดไว้เตี้ย
แถวทั้ง
อันนี้มันสูตรล่าง
จ้ะ
สูตรเท่ากับ
เด่นเด่นบ่คะ
มันก็เด่นตัวเด่นล่าง
อ๋อเด่นล่าง
เด่นล่าง ถ้าสูตร
เรียนเจ็ดนะ
ถ้าตามโปรมักคือมักเก่าอะไรอย่างนี้
อืม
มักเก่า ทั้งบนทั้งล่างมักเก่าเก้ากับแปดถ้าตามความคิดเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ว่ามีสองตัวนี่ย่านบ่ได้กินเหมือน <laughs> มีแปดแปดกับเก้าเนี่ย บนล่างสิมีเห็นเลยแปดกับเก้า ตามมันว่าตามมันสัมผัสเนี่ย แล้วก็คำนวณเนี่ยนะ
จ้า
ก็ทางเดินมันก็นั่นถามมาส่วนนี้บ่ลดคือมา58 59ได้เต็มๆได้48 49 ถ้ามา48นี่เจ้าเมื่อนสยโยเลยนี่
อืม อืม
เพราะว่ามันสิปอกคนบ่ใครมัก48
อืม
48 49ตอนนี้นี่คือดังอยู่แถบปู
บ่48คนบ่ใครมองนี่คนบ่มันออกยาก
แม่น
ค่ะ
สี่สี่หาเนาะ
แต่ถ้า 48ออกมานี่ เจ้ามือหมัน
สี่หาสี่แปด
คนสิเล่น47
แต่ว่าคัน49ก็สิเต็มๆว่าติ
อืม
แม่น49นี่แต่หาแต่ตัวที่มานาสิจะมางานกับโมนี่คือ บักขยันมานี่คือ58 58 59นี่ น่าจะมา ถ้าประกอบตั้งเทียมกับบ่ถูกกันนะครับประกอบไว้ ถ้าตามลัทธิความฝันนั่นก็ตาม97 97 95นี่คือ คิดว่ามันเป็นเงินอย่างเดียวถ้ามันบ่มาหาเจ็ดนะ
ค่ะ
ว่า7 9 5นี่ถ้าฝันจังซั่นนะฝันเห็นกษัตริย์เป็นหยังมันสิมีอยู่สามตัวสิมีอยู่สองตัว
ค่ะ
579นี่
ค่ะจ้ะ
ค่ะ
เจ็ดเก้า
มันบ่มีแต่57อยู่นี่
อืม
579ถ้าคือตัวมันเออแต่ความฝันตัวที่น่าจะมาที่สุดคือ95 59นี่ล่ะ
อืม
ลัทธิความฝันวะ
อาจารย์ก็มักตัวนั้นบ่เขา
ค่ะ
ฮะ
ก็มักเขาว่ามักหาเก้าก็หาติ
แม่น มักตามความฝันนะ
เป็นตัวมักตัวเน้นได้เนาะ
มันเคยออก 59กับ97นี่95 97สองตัวนี่มันเคยออก
ค่ะ
ถ้าฝันจังซี่นะฝันเห็นนั่นผู้สูงแน่นี่
อ๋อ
แน่ๆมันก็สิมีเก่าอยู่แล้ว ทั้งเห็นก็ล้อเก่าเนาะแล้วก็ มีพระอยู่นำกันเด้
อืม
พาไปสรงน้ำคือเฮาไปสรงน้ำผู้ใหญ่นะ
อืม
สรงน้ำเฮ็ดน้ำมนต์น้ำอบน้ำหอมสรงมือเพิ่นนะ
ค่ะ
เรียนมันก็คือมัน98บ่มีพระนะบ่98 97นั่นล่ะเพราะว่าพระ
ค่ะ ค่ะ
แม่น
ค่ะ
คือถ้าตีเพิ่นเนี่ยคือเป็นแค่เก้าแล้วก็พระนี่8กับ7คือ97 98ว่าสองตัวนี่อยู่เขาเฮาแล้วสั่งกับฝันจังซี่ก็มันลอตเตอรี่ของเขานี่
ค่ะ
89 98นี่ ซื้อชุดเดียวเลยมึงก่อนนี่
ค่ะ
จะบ่ขายให้
ครับเอาสั่นเนาะอาจารย์เนาะอ๋อเพราะนี่
ค่ะ ขอบ ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆนะคะเด้
เรื่องอะไร
อค่ะ
โชคมานจะปีใหม่ทุก